สวัสดีครับ ก็สวัสดีครับแล้วกับรายการอาชีพประจำสัปดาห์ซึ่ง วันนี้น่าจะสั้นหน่อยๆเพราะว่ายังไงล่ะไม่ค่อยมีอะไรนะ มันเป็นสัปดาห์ที่เหมือนค่อยมีอะไรอ่ะแล้วเหมือนสัปดาห์หน้าบางทีก็อาจจะงดไอคลิปประจำสัปดาห์ไปเลยก็ได้นะ อีเวนต์นี้ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆอ่ะ โอเคเรามาเข้าอีเวนต์กันเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะแชร์ไปยังไง เป็น พอดีคุณจีเปิดอีกจอนึงยังไม่เห็นมันฉายเลยนะ พูดแล้วกันเด้อ โอเค ปะ งั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่า เหมือนเสียงเบราว์เซอร์มันดังนิดนึงนะจะขอปรับนะ เสียงเบราว์เซอร์ดังนิดนึง เดี๋ยวคุณจีต้องปรับ เดี๋ยวจีต้องเผื่อกรณีเล่นดิสแทนเกอร์ด้วยอ่ะ โอเคประมาณนี้แหละ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยว วันนี้มาเล่นเลยกันซึ่ง ก็อย่างที่บอกสัปดาห์นี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะ แล้วอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะก็อย่าใส่ใจเลย <coughs> โอเคป่ะ เรามานี่กันดีกว่าก่อนอื่นคือมารับของรางวัลกันหน่อย จริงๆคุณจีก็รับของรางวัลอยู่แล้วดีกว่าซึ่งไอ้ที่คุณจีก็ลืมเลยได้ว่ายังไงล่ะ กิจกรรมโหวตรอบที่แล้วนี่คือเวลาชนะผลโหวตอะ ผลโหวตอะ เอ๊ะแต่เพื่อความชัวร์อย่างคุณจีเข้าซีกอฟเฟอร์นี่เด้อ จะว่าไปแล้วอะ สักครู่สักครู่ เดี๋ยวขอไปเช็คบอสเซอร์นี่จริงหรือเปล่านะรอบที่8เวลาที่1เลย เช็คเพื่อความชัวร์หน่อย โอเค Popular Battle Campaign รอบที่9เลยอยู่ไหนเนาะไม่ใช่รอบที่9รอบที่8รอบที่8ไม่มีเลย Popular Content Event โอเค ได้ แฟนดอมทำรอบ9เร็วจัง ไม่หรอกปกติแฟนดอมนี่ช้านะ ช้าปกติจะแยกอัปเดตตามภาษาได้แหละ แล้วก็ตัวเองเลย เอาตัวเองมาเผาละ เช็คความชัวร์นิดนึงนะแป๊บหนึ่ง เช็คนิดนึง อ๋อกดสรุปอยู่นี่เนาะไฟแนล โอ้เขาไม่ได้ทำนี่เลยว่ะ อันนี้คือทีดูวิกิภาษาอังกฤษแล้วก็เลยงงนิดนึงแต่ว่าเอาเป็นว่าก็เอาเถอะทีเวลาทราบผล โหวตรอบนี้นะก็เลยมีจีบีประมาณนี้ให้เราได้เห็น ไหนๆก็ได้มาแล้วอย่าผมตีก่อนที่นิดนึงขอ test อะไรนิดนึงด้วย นี่เนาะ ตั้งเป็นตัวละครหน้าหลักเรามันก็จะมีรูป สวยๆให้เราชมอยู่อะ ดีล่าจัง สักครู่เด้อ เอ๊ะหรืออยู่ คนแรกเลยอ๋อคนแรกเลยเนาะมีชมแล้ว อันนี้เดี๋ยวรูปที่เขาว่าจะว่าไป น่าจะใช่อ่ะน่าจะเป็นพื้นหลังนี่แหละ ก็ใช้ได้ นะ ถ้าใครมีจีบีอยู่หรือว่ามี จีบีอยู่หรือว่ามีเวอร์ชันดอยอยู่ก็ test ได้นะซึ่งผมว่าพื้นหลังก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน แต่ที่ test ดูว่าแต่จีบีอยู่ไหมนะหรือว่าเขาคังแล้วแหละลืมละ แต่ไฟล์ ไม่มีแฮะสงสัยเข้าคลังหมดแล้วแหละ ช่างมันเถอะแต่ถ้าใครมีตัวละครเวอร์ชันจีบีหรือเวอร์ชันดอยอยู่ก็ไป test กันได้เด้อโอเค ซึ่งกิจกรรมสัปดาห์นี้ก็ยังไงล่ะ บอกว่าเออวันนี้ก็ stream สั้นไม่น่าจะมีอะไร ซึ่งหลักก็จะเป็นกิจกรรมให้เราลงแบบว่ายังไงล่ะลง quest เผา stamina รายวันไปเรื่อยๆนะ ซึ่ง เนี่ยประมาณนี้ อันนี้ภาษาที่ดูเลยว่ามันเป็นยังไง ปีว่าพี่อัดไม่ล็อกใจนิดนึงเพราะว่ายังไงเราคนอยู่บ้านเยอะจริงใจเลย เนี่ยพอเราชนะรอบนึงแล้วก็จะได้ตั๋วบวชตัวละครมาเราก็ต้องเอาไปใช้ รับลงเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ใช้ คิดไปก่อน โอเคได้ตั๋วมาอีกหนึ่งใบ ซึ่งต่อ stamina หนึ่งค่าที่เราใช้ก็เท่ากับตั๋วใบหนึ่งนะ แต่ถ้าลงด่านที่มันไม่ใช้ค่า stamina ล่ะก็คิดว่าไม่น่าจะได้ตั๋วหรอกอาจจะ test ให้ดูเลยก็ได้ที่ถือว่ามันทบทวนด้วยกันเพราะว่าช่วง3 ปีที่ผ่านมาบางทีก็ไม่ได้ stream ให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงอ่ะ ไม่ใช่ไม่ได้ stream ดิไม่อัดคลิปด้วยแหละ พอไม่ได้มันก็จะไม่ได้นี่แหละตามเขียนผิดเลย โอเคก็ มาพอเราได้ที่ครบแล้วก็ไปโหวตตัวละครสักตัวซึ่งจะเป็นตัวละครเลยนั้นก็แล้วแต่เราชอบแล้วซึ่งตัวละครที่เคยได้อันดับหนึ่งมาแล้วก็กดไป ซึ่งบางทีก็ไม่รู้ว่าจะโหวตตัวละครไหนดีอ่ะ เอาเป็นว่ารักใครชอบใครก็โหวตคนนั้นแล้วกันเด้อ ซึ่งแต่ตัวละครที่เป็นเยชนนี้ก็จะบังคับแบบนี้มาเลย บังคับให้โหวตแบบ ล่างต้นมาเลยซึ่งไอตอนหาคนไอตอนขายก็คงขาย6ดาวนั่นแหละ ว่าไปงั้นแหละ แต่เรื่องตัวละคร ซึ่ง5ดาวนี่มีใครไม่ได้ใครโหวตหรอกแต่ว่าไปแล้ว อันนี้ได้มาแล้วคานุกิโบ ไม่เราไปโหวตคนนี้ดีกว่าเพราะทีโหวตคนนี้ไปแล้วไงโหวตอะไร จำชื่อไม่ได้ไงช่างแม่งแล้วกัน แต่ว่าเป็นทีเจแชร์ตีมเนี่ย ก็ยังไม่ได้แชร์นะ เดี๋ยวสักครู่แล้วกันไหนระหว่างโหวตนะ yes แล้วได้ของมานี่หน่อย ซึ่งตอนที่เราได้ของมาก็จะมีโควต้าให้ลงนะเดี๋ยว2รอบเองเลย เฮ้ยขอสัก3รอบได้ไหม ต้องใช้ stamina อีก13เลย เย่จัง ระหว่างนี้ผมขอแชร์ stream ก่อนนิดนึงเด้อ นิดนึงแป๊บนึง คันมือ อยากแชร์ stream ตลอดแหละ เอาลิงก์มาได้ไหม ไม่ได้ โอเคก็ เอาลิงก์เว็บมา ซึ่งหน้าจอคุณจะไม่เห็นคุณเจคุณจีมันแชร์ stream อยู่หรอกเพราะว่าอย่างนี้แหละคุณจีปรับให้มันฉายแค่จอเกมเดียวนะ เดี๋ยวนะเปลี่ยนตรงนี้กันเนี่ย เฟซปรับอะไรใหม่ก็งงนิดหน่อยนะโอเค stream ไปเด้อ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ พาเรามาลงอีเวนต์กันหน่อยดีกว่าหลังที่เราโหวตตัวละครมาแล้วซึ่งการโหวตในรอบเราก็จะได้โควต้าลงด่านพิเศษสักรอบหนึ่งซึ่งมันเป็นคล้ายกับอีเวนต์เนี่ยคล้ายกับอีเวนต์นี่แหละ คล้ายกับอีเวนต์เจ็ดศพนี่แหละ ซึ่งจริงๆก็ไม่รู้ว่าชาติไหนจะว่างลงนะ ไม่ใช่หรอกขี้เกียจแหละ โอเคมา เรามาลงเทสรอบนึงแล้วกันสำหรับอีเวนต์นี้ เดี๋ยวทีเก็บศพไปเลยแล้วกัน ทีเน็ต auto ชิวๆอ่ะ อะไรนะ ทีพิเศษเปล่า เราไม่ต้องคำนึงถึง quest ประจำสัปดาห์ด้วยเพราะ quest ประจำสัปดาห์นี้ไม่มีอะไรมากอ่ะ มันให้เราลงด่านในวัน5รอบแบบลง rerun 5รอบอ่ะนะ ทีนี้แหละ ขอปิดตัวละครตัวแล้วกัน ทีที่จำไม่ได้ว่าทีครับตัวว่ามาตอนไหนเนี่ย เดี๋ยว เอาว่าเอาก่อนเอโลเอล่าเก็บไว้ก่อน ตัวสวัสดีพ่อก่อน ประมาณนี้นะโอ้เอาวารันเข้ามาแล้วดีกว่า มันก็ไม่เลวไม่แย่นะ ก็ว่าไปแล้ว เอาไปด้วยแล้วกัน เออหลังช่วยน้ำกับ วันนี้ วงรอบนี้เมื่อกี้ขอใช้ตัวเองนะก็ชิวๆไปแล้วกัน ว้ายไอ้ดี ตอนนี้เลยไปแล้วแหละ โอเคแล้วนี่ไง จำชื่อไม่ได้อ๋อสวัสดีครับคุณไฟต้นก็ stream ไอที่รอบนี้ก็เป็นสั้นๆนะเดี๋ยวบ่ายสามก็จะมี stream มิสชันเจออีกแหละจะมาเกลือกาชากันสักหน่อย เดี๋ยวเรื่องเราไป stream เพราะว่าของดีค่อยไปคุยในนั้นเลยแล้วกันเด้อ โอเค ปะเรามาลงเทสกันรอบนึงแล้วกันครับ อันนี้ กับบท การกินกับบทตัวละครรอบนี้นะ อ่าฮะ โอ้อะไรเนี่ย เป็นชาวแก๊งใต้ทะเลนิดนึงเลยนี่วะอย่าบอกพี่หลามมาด้วยเนี่ย ปะ โอ้ลืมเปลี่ยนร่างของชายเลยเราจะเอาร่างของชายบาคนมาเนี่ย เอา แม่ค้าวางไว้ก่อนเอโรจะโดนยิงไหมเนี่ยห้องวางไว้ตรงนี้ โอเคไม่โดนยิงครับเดี๋ยววางไว้ ไอ้ชาเกือบตาย โอ้โหตายแล้ว ไม่เป็นไรไอ้ด่านนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่องดาวหรอกเพราะเราเน้นเก็บอย่างเดียวนะ ตัวโกงเราไปเลย นี่ใคร อ๋อ ตัวละครฟรีที่เรายืมเล่นเนาะโอเค เรากักไว้ก่อนที่หลังมา เดี๋ยวเราจะเปียวโดนเยอะแบบไม่ใช่ เอากดคิวมาเมื่อกี้ด้วย เอามาเล่นคิวตัวระยะชิดเนาะ เอลล่าลืมไปเลยเอามาบล็อกโจมตีแล้ว auto mode อะ ใครดีเนาะ เอสแล้วกัน เดี๋ยวก่อนเนาะ ถึงยุดอกเลย อ่ะเปิด auto mode yes ตอนนี้ก็ auto ไปยาวๆด้วยกันนะซึ่งการมีเอโอล่าถือว่าเป็นข้อดีในเรื่องนี้แหละแต่เอโอล่าที่คุณพูดจะเป็นเอโอล่าชุดนี้นะชุดปกตินะชุดว่ายน้ำไม่นับ หลังจากนี้ก็จะอืดอืดจริงเนาะตามภาษาคนเล่นเกมบนเบราว์เซอร์แหละ วางไว้ใกล้ๆเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนเกสใช้ skill เนี่ยกินเลือดตัวเองพอสมควรอ่ะหลังใช้งานอ่ะ เอา เจโรรุ่นจีจำไม่ได้ฮะว่าอัพจุดสี่เรื่องน่าจะอัพไม่ได้ดิน่าจะ ก็ยังไม่ได้อัพจุดสี่ครับสองนะช่างเถอะ ที่เข้าจีโรบอกเลยแล้วกันไม่เอาไม่เท้าดีกว่า ต่อไปก็องค์ชายปานนี้แหละ แล้วอย่างที่บอกองค์ชายยิ่งจะเอาล่างหรือบาวขึ้นมาเนี่ย เอ๊เดี๋ยว นี่ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ยค่าเต้นกี่ตัวอีกเนี่ย เออจีรูบอกเลยแล้วกันเอาชาไว้ข้างล่าง ไม่เรา เออ หลักเฉินไว้ตรงนี้ด้วย สวัสดีก็อืดขอให้มันอืดยาวๆ คุณพ่อเวอร์ชันฟองน้ำ หลังจากนี้ก็จะเหมือน ASMR หน่อยๆนะ ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวระหว่างที่คุณปล่อย auto ไปทีขอเช็คอะไรนิดนึงนะ เช็คเฟซบุ๊กอะไรเนี่ยเฟซบุ๊กต้องเรียกว่า ส่องโซ คือเราส่องโซเชียลเลย โอเค ก็อันนี้อย่าไปกดเกิดไปละ ว่าไปงั้น โอเคก็ ไปแล้วไปอะไรไป ไม่เปื่อยเลยเลยนะ ซึ่งคุณจีก็ยังหาทางอีกไม่ได้ว่าเหตุใดที่ตอนเล่นบนเบราว์เซอร์มันคือคุณจีต้องไปเปลี่ยนเล่นเวอร์ชัน Windows ซึ่งเวอร์ชัน Windows บน VPN เนี่ยก็เล่นไม่ได้นะเพราะยังไงล่ะ มันบล็อก VPN นะไม่เข้าใจจริงเลย ถ้าพูดถึงเรื่องบล็อก VPN ไม่ก็เป็นสิ่งที่ไม่น่า ไม่เข้าใจสมควรว่าบางเกมนี่บล็อก VPN แต่บางเกมนี่บล็อกอย่างตัวธรรมดาเนี่ย ไม่ดีบล็อกจากตัวที่8อ่ะ ฮะ ตอนนี้ก็ชิวๆเลยแล้วกันเด้อ ซึ่งในจอก็ตัวรีใช้ได้มั้ง ก็อันนี้ก็ปล่อยเบอร์ไปเลยนะ ทีสอบทวิตเตอร์เลย สอบทวิตเตอร์เลยว่ามีอะไรโพสต์น่าสนใจไหม หลักๆก็ไม่มีเลยสำหรับวันนี้ก็เป็นสัปดาห์นึงเนาะ มันก็จะมีตอนเย็นก็มีทีมอะไรวะอ๋อทีมเกนชินนะ มีทีมเกนชินซึ่งคุณจีคงไปดูเงียบๆดีกว่าเพราะหลังๆที่ดูสตรีมเมอร์แล้วเริ่มรำคาญไปเรื่อย รำคาญความใช้แล้วมั้งแต่ก็เรายืนว่าอะไรเขาไม่ได้แหละมันเป็นปกติอยู่แล้วแหละ เกมมันช้าขนาดนี้เลยว่าไปแล้ว ถ้าอยาก speed เราคงต้องไปเล่นมือถือด้วยมากเนี่ย รอนานไปก็มือเบื่อเลยจะไปหาอะไรกินดีกว่า <laughs> ไม่ใช่หรอกคือมันรู้สึกว่ามันอืดใช้ได้เลยอะ แล้วก็เป็นด่านลง อีเวนต์แนวเก็บศพเกียวกวาดล้างด้วยนะ ซึ่งปกติคุณจีก็จะมีศัพท์ที่เรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์แนวเก็บศพแนว ฆ่ามอนเลยเนี่ย ไอ้ประมาณเนี้ยสมัยก่อนเราคิดไว้ประมาณนี้แหละแต่เราก็เพิ่งนึกชื่อที่มันเหมาะสมได้คืออีเวนต์กวาดล้างเฮ้ยเดี๋ยวเฮคาตี้จะไปแล้วเฮคาตี้จะไปแล้วว้าก่อนว้าก่อน น้องน้องอยู่จังเลย ติดเลยแล้วกัน น้องดุจัง เดินไปเปิดหมวก แต่ถึงที่ดุแต่ก็สู้เอฟตาไม่ได้หรอกนะเอฟตาดุกว่า ก็อย่างว่าเราไม่ได้ challenge ตัวเองในวันนี้ ดีดีครับดีอ๋อสวัสดีครับคุณต้า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะช่วงนี้พรุ่งนี้ไม่แวะเวียนที่ช่อง ลุงเอิร์ธบ้างต่อเนี่ย เอาเถอะ นานๆทีก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่คุยกับคุณต้าแบบฉบับมีไมค์อ่ะ อ่ะฮะ เอ๊ะเราได้ขึ้นได้เลยว่าลืมเลยว่าจะ หยิบน้ำมาดื่มสักหน่อย โอ้200ตัวแล้วในความอืดแบบ200แหละ100 100ซึ่งคงไม่ใช่แบบ monster อะไร มากแล้วแหละ ปิดชัว โอ้แต่แสดงว่ารอบหลังนี้มาถี่ไง มาถี่ก็ต้องป่าเนี่ยโอ้โห โอเคแล้ว ก็ถือว่าชิวๆเลยแล้วกันสำหรับอีเวนต์นี้แล้วเมื่อวานคุณจีก็บ่นอยู่ด้วยบ่นอยู่เรื่องนึงว่าช่วงนั้นไม่สบายเพราะว่าไงล่ะรู้สึกว่าเป็นหวัดอ่ะ ไอ้เราก็คิดกระเวงเลยว่าติดโควิดรอบวะสรุปไม่ใช่หรอกโอ้เมื่อวานนี้คุณจีก็ไปทำงานตามปกตินะแต่เหมือนว่ายังไงล่ะที่นู่นนี่เขายังไงล่ะ แม่ง น้ำท่อแตกเราก็ ไปวิทน้ำจนเหนื่อยเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อพิสูจน์อย่างนึงที่คุณจีไม่ได้ติดโควิดนะ ถือว่าเป็นข้อพิสูจน์ว่ายังไงคุณจีแบบว่ายังไงล่ะมีแรงฟิตปังพอสมควร ขิงอีกแหละ โอ้อะไรโอ้เมชิน่าชิบหายแล้วไง ส่งใครไม่ส่งมาส่งเมชิน่ามานี่นะ เมชิน่ากับเมคาตี้ถือว่าเป็นประเภทเดียวกันเลยเนี่ย ประเภทแบบว่าตีแรงตีโหดอ่ะ ไอ้ด้านล่างนี่มีใครด้วย ใช้ skill อย่างเนาะ ตายแล้วเมชิน่าไปก่อนใครเลยเนี่ย โอเค เมชิน่านี่มาพ่อพายุเดี๋ยวดีกว่าดีนี่ โอเคย้ายไปข้างล่างกันเอ๊ะข้างล่างไม่มีปูที่หายแล้ว เกมที่ยืนดักได้ไหมเนี่ยจะว่าไปแล้ว มีทั้งปูรูกับ ปูยักษ์อะที่ปูยักษ์นี่โหดนะถ้าโอ้โหพิสกาเข้ามา ฉลาม ฉลามชอบงับคุณไง ไอ้นี่นะครับงับปูแน่นอน ดีครับพี่ไวบอ เดี๋ยวจะโดนปูยิงอีกเนี่ยเฮ้ยคือไปนางโล่งหูอยู่ ยิงเลย โอเค เราต้องกะจังหวะด้วยนะเดี๋ยวนะโจมตี12,000เลย น่าจะเป็นผลพวงบัฟของ เลโอล่าด้วยหรอมั้ง ที่พอ skill ก็จะหมดแล้วเดี๋ยว ไปก่อน เรายังไม่ได้ test skill ของโคโนวิตัวนี้เลยเนาะ ทีวี อย่าน้อง ประมาณนี้แล้วกัน โอเคระหว่างนี้ก็ตียาวๆเลยลูก เจอปูเนี่ย เดี๋ยวปูก็ลาก่อยแล้ว easy จะตาย ก็อย่างว่าเลยก็ไปโตโหดมาเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอีเวนต์โหวตตัวละครสัปดาห์พิเศษของ รอบนี้ โอ้ได้อาฟูเระมาไม่ดีน่าจะเป็นของรางวัลตอนเล่นนะ ซึ่งถ้าดีที่สุดคุณจีแนะนำให้เก็บโควต้าสัก3 รอบไม่ค่อยลงนะ อ่าฮะแต่ก็อย่างว่าแหละวันนึงเราคงไม่ได้โหวตอะไรมากนะเดี๋ยวได้ที่ผม2ใบเลย แต่ช่างแม่งแล้วกันเอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอีเวนต์โหวตตัวละครกับ ด่านพิเศษ เดี๋ยวพูดถึงอัปเดตวันนี้เห็นเขาว่ามีอัปเดตโมเดล ที่อะไรวะ ที่หกที่ แต่หนึ่งเด้อเดี๋ยวคุณจีน่าจะมีเวอร์ชัน3 ดาวอยู่หรอก ที่ปลาของเรา ไม่มีเลย ใส่เยอะออกเนี่ย ปลาโอเบ็ด เขาว่ามีการเปลี่ยนแปลงโมเดลซึ่งคุณจีก็ไม่ค่อยดูหรอกนะว่าโมเดลพี่แกมีหน้าตาเป็นยังไงน่าจะเป็นปลาแบบ NPC เอ๊ะปลาแบบศัตรูที่เราเจอตบตีกันบ่อยๆแหละ ก็เปลี่ยนโมเดลเป็นประมาณนี้แล้วมั้ง น่าจะประมาณนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมากนะประมาณเนี้ยส่วน skill ของพี่แกก็ไม่หวือหวาเท่าไหร่ก็ เล่นคอร์สนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะโอเคปะเอามาดูแล้วก็เก็บเข้าคลังไปนี่ เป็นคนยังไงเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้กันสำหรับสตรีม Aigis สัปดาห์ซึ่งสัปดาห์หน้าคุณจีก็อาจจะไม่ ได้มา stream Aigis สัปดาห์นะหลักๆคือมันไม่มีอะไรไงมันมีแต่อีเวนต์โหวตตัวละครอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ไปละ เดี๋ยวตู้กาชาดีขอนำเสนอไหม ก่อนจะไปขอมานำเสนอตู้กาชากันหน่อยก็ตัวใหม่เบิ่มๆคือกับตัวละครเก่าๆที่ ดูเทพๆหน่อยๆอ่ะ ส่วนนี้ก็ตู้กาชาวาเลนไทน์เห็นก็บอกว่าออกาซ่าเก่งมากแนะนำให้เปิดหา เชฟเวอร์ชันนี้ แต่เมื่อกี้อยากได้เวอร์ชันธรรมดามากกว่าและน่าจะหาง่ายกว่าส่วนนี้ตู้นี้ก็ไม่น่ามีน่าจะเป็นตู้พิกอัพ นิดๆหน่อยๆและอีกอย่างที่น่าสนใจก็คือระบบ เห็นว่าเขาย้ายระบบอะไรวะ อ๋อมันมีจุดเตี่ยเขาเห็นว่าย้ายไปส่วนนี้แล้วนะ นี่แหละนี่แหละ เห็นเขาย้ายไปตรงนี้แล้วระบบมันมีจุดเตี่ยซึ่งปกติเราเล่นเข้าหน้านี้ก็บ่อยๆใช่สำหรับการอัพมันมีจุดเตี่ย เขาย้ายไปตรงนี้แล้วเด้อถือว่าประชาสัมพันธ์แล้วกันสำหรับคนที่เล่น Aigis ไม่ว่าจะมาดูอยู่ในไหนหรือดูย้อนหลังแล้วก็ถือว่าชี้แจงไว้แล้วกันว่ามันย้ายไปอยู่ตรงนี้แล้ว ซึ่งบางทีก็มีจุดตีอยู่10ก้อนก็ไม่รู้จะอัพตัวละครใดดีนะคือตัวละครมันเยอะเล่นมานานแล้วก็อย่างนี้แหละนี่ ขิงอีกแหละ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะระหว่างที่รอเดี๋ยวจะต้องขอประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าวันนี้มีไลฟ์ที่แทนเจอตัวใหม่ครับ ใครสนใจก็มาดูกันได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับสตรีมรอบนี้ ก็ไปละ เจอกันตอนสตรีมแทนเจอ จะส่งเฟซก่อนไป โอ้เดี๋ยวจะไม่ได้ทำพ่อของทำเสร็จ ก็ช่างเถอะเดี๋ยวทำหลังไมค์แล้วกันโอเคไปละ